สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญหนึ่งบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสี่เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับ ทั้งสี่เหรียญเลยนะครับท่าน หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ว่าแต่ละเหรียญไม่ธรรมดาครับ ผลิตเยอะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ผลิตเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ไม่ถึงกับเยอะครับเพราะว่ามันเป็นอันดับต้นๆอยู่นะครับไม่ใช่ อันดับล่างขนาดนั้นครับมันอันดับต้นๆอยู่ครับพอ อย่างต่ำก็สองร้อย สามร้อยเหรียญประมาณนี้แหละครับถ้าเยอะกว่านั้นก็เป็น ห้าร้อย หกร้อยล้านเหรียญไปแล้วครับนี่ครับ สวยงามนะครับนี่สำหรับสี่เหรียญนี้นี่ครับคือที่ผมมารีวิววันนี้ครับผมเคยรีวิวไปแล้วครับทั้งสี่เหรียญนี้ ที่ผมมารีวิวนี่ก็คือผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เหรียญที่เหรียญล้างแล้วกับไม่ล้างครับ นี่ครับ ยังไม่ล้างนะครับเนี่ยปีพศอะไรเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เจ็ดครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ เรามาเปรียบเทียบกันดูครับกับสี่ กับสี่เหรียญข้างล่างนี้นะครับว่ามันจะสวยงามกว่ากันขนาดไหน นี่ครับเหรียญนี้ล้างแล้วนะครับเนี่ยเหรียญปีพศแรกนะครับ นี่ครับใสวิ้งสวยงามมากจะออก ไม่ค่อยออกกับ ออกกลายเป็นสีอื่นไปเลยครับนี่ไม่ใช่ ใสวิ้งแล้ว เบื้องหน้าของพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูพระบรมรูปของพระองค์ท่านครับดูดิครับสวยงามไหม เห็นใสวิ้งเลยครับชัดเจนเลยครับเนี่ย สวยงามมากครับ เห็นไหมครับรอยขูดรอยขีดนี่ยังเห็นชัดเจนเลยครับเพราะว่าทำการล้างเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ขอบเฟืองก็โอเคนะครับขอบเฟืองล้วนๆนะครับเนี่ย มาดูก็ด้านหลังนี่ครับ นี่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่าน ท่านคงคุณตากันดีนะติดอยู่อันดับที่สามที่หายากนะครับ ก็ผลิตเก้าสิบแปดล้านกว่าๆเท่านั้นนะครับ สำหรับนี่ครับเหรียญปี เหรียญแรกที่ผมทำการล้างแล้วนะครับเนี่ยมาเปรียบเทียบกันดูเลยครับเนี่ย นี่ครับ ทำการล้างก็ไม่ทำการล้างอยู่ด้านซ้ายมือกับขวามือครับมันจะผิดแปลกขนาดไหน ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือล้างแล้วนะครับฝั่งขวามือนี่ไม่ได้ล้างครับดูที่ครับว่ามันผิด กันมากเลยครับ นี่ครับเหรียญแรกผ่านไปนะครับ มาดูเหรียญที่สองอีกครับเนี่ยนี่ ยิ่งสวยงามมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยดูบรมรูปของพระองค์ท่านครับสวยงามครับเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ย นี่นะครับเหมือนกับน้องๆ ยู เอ็น ซี เลยนะครับเนี่ยดิกเกิลล้วนๆนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับท่านนี่ครับปีต่อมาคือ อันดับที่สี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเหรียญนี้ครับเปรียบเทียบดูง่ายๆเลยครับ ใสวิงครับนี่สลับให้ดูครับดูด้านซ้ายมือผม ยังไม่ทำการล้างครับอยู่ขวามือผมฝั่งนี้ปีสองห้าสี่สอง ทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับดูสิครับมันสวยงามขนาดไหนสงสัยจะ ซ่อฝาสั้นซะแล้วนะครับ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับนี่ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมือครับ ฝั่งขวามือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทำการล้างแล้วนะครับ โทษทีครับ อืมเดี๋ยวลงไปเอา ดูสิครับว่า มีคนมาเสียงแทรกอยู่เรื่อยเลยนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ก็ผลิตแค่ ผลิตเยอะอยู่นะครับสำหรับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ล้านกว่าๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเยอะเหมือนกันนะครับ ทำการล้างออกมาแบบนี้แล้วอนาคตแน่นอนครับรุ่งรุ่งแน่นอนครับถ้าทำการล้างแล้วนะครับแบบนี้ครับสวยงามนะครับ ส่วนเหรียญที่สามคือเหรียญนี้ครับยิ่งไปใหญ่เลยครับสวยงามมากนี่ครับ ใสวิ่งเลยครับเนี่ยเหรียญนี้เรียบร้อยเก็บแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้เก็บได้เรียบร้อยแล้วครับสบายๆแล้ว ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับใสวิ่งเลยครับสวยงามมากพระ ช่อฟ้ายาวนะครับเนี่ยยาวเฟ้ยเลยครับเห็นเป็นแถบเลยครับแบบนี้ครับมุมนี้ครับ นี่ครับลงมาเนี่ย เหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ ติดอยู่อันดับที่ห้าครับท่านนี่อันดับที่ห้าครับไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อันดับที่ห้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ ก็ผลิตที่สองร้อยสามสิบห้าล้านกว่าๆครับท่าน สองร้อยสามสิบห้าล้านเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ จะเยอะมากเลยนะครับสองร้อยกว่าล้านเนี่ย แต่ตอนนี้ ถ้าติดอยู่อันดับที่ห้า แต่ตอนนี้ถ้าบอกตรงเลยครับราคา ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี จริงๆนะครับถึงสิบบาทแล้วครับ เหรียญละห้าบาทถึงสิบบาทได้ชัวร์ๆครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าผ่ากันใช้แบบนี้ที่ผมรีวิวอยู่นี่ คงจะยากครับที่จะได้ครับอาจจะสองบาทสามบาทอย่างเงี้ย ราคาคงอยู่ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันดับที่ ส่วนเหรียญนี้ครับใสวิ้งเหมือนกันครับนี่น่าเก็บสะสมครับใสวิ้งครับโอเคนะครับเนี่ยใสวิ้งมากเลยสวยงามมาก โอเคนะครับ นี่ครับ ดูสิครับยิ่งใส มาดูฝั่งนี้ยิ่งสวยงามมากครับสำหรับปีนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ด้านหลังคือ รัชกาลที่เก้าครับเพชรชัดแจ๋วเลยครับเพราะเป็นพระเศียรเล็ก มันนูนขึ้นมาขึ้นมา แน่นอนครับปีไหนครับเนี่ยปีพศอะไรเห็นแป๊บๆเมื่อกี้นี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับท่าน ติดอยู่อันดับที่ แปดเลยครับท่านอันดับที่แปดเลยครับ จำนวนการผลิตสามร้อยยี่สิบเก้าล้านกว่าๆเลยครับท่าน เยอะมากเหมือนกันนะครับสามร้อยกว่าล้านนี่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ วันมีอยู่วันหนึ่ง ตั้งแต่ต้นปีครับผมเจอประมาณ สี่สิบเหรียญนะครับสำหรับปีพศสามหนึ่งเนี่ย สี่สิบเหรียญนี้ผมก็ไปซื้อมั่งใช้มั่งเพราะเหรียญเก่าๆแต่ถ้า เอาที่สมบูรณ์แบบครับแต่เหรียญสมบูรณ์แบบแล้วผมจะมาทำการล้างก็เก็บครับที่บูบี้บี้เยอะสำหรับเหรียญบาทนั้นผมจะเอา รวมไปทอนลูกค้ามั่งไป ลูกค้ามาซื้อของจะไปทอนลูกค้ามั่งอย่างนี้แหละครับ หรือว่าไปซื้ออย่างอื่นมั่งอย่างนี้แหละครับ ห้าบาทสิบบาทนี่นะครับรวมกันไปซื้อครับ นี่แหละครับทั้งสี่เหรียญนี้นะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับ ถ้าท่าน ดูสิครับขอบเฟืองครับสวยงามมากนะครับเนี่ยโอเคครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีบุบมีบี้เท่าไหร่อนาคตไม่แน่ ถ้าท่านมีเยอะนะครับอย่าลืมนะครับถ้าถึงร้อยเหรียญแล้วก็ยิ่งเป็น ยู เอ็น ซี แล้วก็ ท่านรับรองว่ามากกว่าถูกหวยจะด้วยซ้ำครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับมีเหรียญแบบนี้ เรา ได้เงินชัวร์อยู่แล้วครับไม่เหมือน เสี่ยงโดนเหมือนกับหวยครับ หวยถ้าฟุกขึ้นมาก็ถูกตรงๆเต็มๆเหมือนกันละครับแต่ถ้าไม่ถูกแล้วครับ ท่านจะคิดได้ยังไงครับว่ามันจะโดนไปเท่าไหร่ล่ะครับ